อ่ะ สวัสดีครับพี่น้องทางอ่า YouTube นะครับ อ่า สำหรับมื้อนี้นะครับ มามื้อนี้ก็มาพูดคุยกับพี่น้องจักหน่อยนะครับ เพราะว่าบ่ได้ อ่าค่อยได้อัปโหลดคลิปให้เป็นปัจจุบันนะครับ คือว่าเฮ็ดเป็น step ว่าเอออาทิตย์หนึงต้องอัพลงเท่าใดเท่าใดนะครับ คือจั่งเมื่อก่อนนะ นะครับ พี่น้องนี่แหละก็มาทักทายมาอหย่างพี่น้องแด่นะครับ <coughs> ถึงสิเป็นช่องน้อยๆนะครับ พี่น้องผมก็อ่าน ที่จะถ่ายลงเก็บไว้คือเก่านะครับ พี่น้องนี่แหละช่องน้อยๆคนติดตามบ่หลายนะครับ เป็นอย่างจะเปลี่ยน <laughs> ชื่อช่องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ ผมก็ไม่รู้ตัวผมคือกันว่าผมเป็นอย่างจะเปลี่ยนนะครับ ทีแรกก็ตั้ง โอ้หลายชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อช่องมาหลายชื่อแล้วนะครับนะครับ แล้วส่วนเกษตร ผมก็ยังจะถ่ายลงคือเก่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง FC ผู้ติดตามผมเรื่องเกษตรนะครับ ผมก็สิถ่ายลงอยู่คือเก่า <laughs> ถึงว่าสิเปลี่ยนชื่อเป็นแบบ เอ่อ มีแต่รถแทรกเตอร์ก็คือเก่านะครับก็สิถ่ายลงนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งแบบหลากหลายนะครับสิบ่ได้ซ้ำซากจำเจว่าเออเอา เข้ามาเบิ่งช่องนี้แล้วสิมีแต่อันนี้อย่างเดียวจังซี่นะครับ ให้มันมีหลากหลายนะครับ คือจังช่องอื่นๆนะครับ ผมเห็นเขาเจ้าเฮ็ดนะครับ อ่าเอาคือจังช่องอ่าทางอันที่เขาเจ้าถ่ายรถดำเนาะ รถดำรถนั่นรถนี่ยาม รถดำบ่มีงานบ่มีนั่นบ่นี่เพิ่นก็ไปถ่ายทั่วไปคือกันนะครับ เออนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเออเอา เฮาก็เฮ็ดให้มันหลากหลายคือกันนะครับ มันจังสิบ่ได้ซ้ำซากจำเจนะครับ เออ นอกจากสิมีถ่ายรถไถถ่ายรถแมคโครถ่ายรถดำเฮาก็มาถ่ายเรื่องเกษตรนะครับ ให้พี่น้อง นะครับ ได้เรียนรู้ไปนำกันได้ศึกษาไปนำกันนะครับ อ่ะสำหรับของผมมื้อนี้ก็ นี่แหละครับ พามาเบิ่งแปลงยางนาผมที่ผมลงเสื้อเห็ด ผมสร้างเสื้อเห็ดมาจาก อ่ะเพจก็ได้ครับ เพจ เขาบอกว่าเดือนหนึงเสื้อเห็ดสิเกิดนะท่านผมถึกต้มบ่นะครับ บ่มีเห็ดเกิดเลยครับพี่น้อง แต่ก็สร้างมันนะครับเราก็ปล่อยไปจังซี่ แต่มันเกี่ยวกันบ่ที่ผมเอาข่ามาปลูก เออ พี่น้องผู้ใดรู้ก็อ่า เม่นบอกผมหน่อยนะครับ นี่ นี่นะครับบ่แม่นผมปลูกดอกนะครับข่าแม่เพิ่นเอามาปลูกนะครับ เพิ่นทดลองปลูกไว้ว่าข่าเนี่ย ถ้าปลูกไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่มันยังจะงามคือเก่าบ่นะ มันก็งามพี่น้องนี่นี่นะครับ เบิ่งเลยครับ นี่เบิ่งต้นยางนาผมสูงๆนี่นะครับ ข้างล่างเป็นข่านี่ ข่าบ่มีตาย ข่าแห้งแตกออกงามดีพี่น้องเบิ่งโลดนี่นะครับ ข่ามันเป็นพืชที่ปลูกในร่มได้เด้อนะครับอันนี้พี่น้องสายเกษตรผู้ใดเข้ามาเบิ่งในช่องผมก็ได้เบิ่งก็ได้เรียนรู้ไปนำกันนะครับ ว่า เนี่ยข่าบ่จำเป็นต้องปลูกปลูกกลางแจ้งเสมอไป ปลูกใต้ร่มไม้ก็เกิดดีนี่ครับ <coughs> อ่ะวันนี้โง่มาเรื่องเห็ดอีกนะครับ โง่มาเรื่องเห็ดนะครับ ผมสร้างเสื้อมานะครับ จากเพจ วันนี้เขาเจ้าว่าอ่า ประมาณเดือนนึงขึ้นอยู่กับความชุ่มชื่นความนั่นอุดมสมบูรณ์ของดินว่าซั่น ผมก็กลับเอามาปลูกเนาะผมก็ใส่ตาม step เลยว่าขุดลงไปสามสิบเซน เอาปุ๋ยคอกรองนะครับ ปุ๋ยคอกรองใส่ เอาก้อนเห็ดลงราดด้วยน้ำเชื้อมัน แล้วก็เอาดินถม แล้วก็เอาใบยางนามาปลูกจังซี่แหละครับพี่น้องนี่ เอาใบยางนามาคุม เอาเฟียงมาคุมครับ เนี่ยแหละผ่านไปสองเดือนกว่าแล้วพี่น้องบ่มีหยังเกิดขึ้นเลยนะครับ นี่ เออแม่นผมได้เสื้อจริงหรือผมได้เสื้อปลอมมา ผมกำลังงงเจ้าของอยู่เดี๋ยวนี้นะครับ ก็บ่ได้ทักไปถามทางเพจเพิ่นดอกนะครับ ก็บ่ได้ไปหยังว่าเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ทางเพจเพิ่นก็เฮ็ดโปรโมทหยังเพิ่นมาเพิ่นก็ว่าของเพิ่นเป็นเสื้อจริงเสื้อแท้นั่นล่ะ แต่ก็บ่รู้นะครับ ว่ามันเป็นสาเหตุหยังที่ผมเอามาปลูกแล้วมันบ่เกิดนะครับ อ่าครับ พี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับสำหรับเช้ามื้อนี้นะครับนี่แหละยางนาผมก็หลายปีแล้วนะครับ โอ้ทางนั้นสิงามนะครับ พี่น้องแต่ทางนี้นะครับ ทางนี้ที่อ่า มันอยู่ใกล้ร่มไม้ไผ่แดนะครับ มันก็สิโตซ่านะครับ พี่น้องก็สร้างมันนะครับ เดี๋ยวมันก็สิพยายาม speed โตมันการเจริญเติบโตของมันขึ้นเองนะครับ นี่แหละครับ พี่น้องสำหรับยางนานะครับพามาเบิ่งยางนา ยางนาเบิ่งไม้ป่าที่ผมปลูก มันเป็นความภูมิใจดีเด้พี่น้องที่ตื่นเช้ามาปุ๊บนะครับ มาเห็นต้นไม้ที่เราปลูก อ่า ผมก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอันดับหนึ่งของผมละนะครับ ที่ผมได้เฮ็ดสร้างต้นไม้ไว้นะครับ นี่แหละปลูกไว้นะครับ นี่ เป็นอย่างจะภูมิใจ ภูมิใจเห็นสิ่งที่เราเฮ็ดแล้วมันงอกงามขึ้นนะครับ พี่น้องมันเจริญเติบโตมันงอกงามนะครับสำหรับไม้ป่านี่ครับ ผมก็เป็นคนทำงานในวงราชการมา ยี่สิบห้า ปีครับบ่ได้เป็นข้าราชการเด้พี่น้อง อ่า เขาตั้งชื่อให้เท่ๆว่าเป็นพนักงานกระทรวงนะครับ วันนี้ความมั่นคงในชีวิตมีบ่ผมบอกเลยว่า อายุเฒ่าแก่โตมาปุ๊บไม่มีครับเขาบ่มีเงินบำเหน็จบำนาญคือเขานะครับวันนี้เราทำยังไงเราถึงจะมีบำนาญชีวิตของเรา ผมก็เลยมาสร้างไม้ป่าของผมไว้นะครับ หากเกิดมื้อนึงที่ผมยังกินข้าวได้ แต่ผมเฮ็ดงานบ่ได้ ผมจึงจะมีต้นไม้พวกนี้หล่อเลี้ยงชีวิตผมได้นะครับ พี่น้องนี่แหละนะครับ เอาส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาสั้นๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาคุยกันแล้วก็มาบอกกันเรื่องต้นไม้ต่อๆไปครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็สิอัพคลิปแต่เกี่ยวกับต้นไม้เด้อพี่น้องเด้อกับต้นไม้กับเรื่องเกษตรนะครับ ให้พี่น้องทาง YouTube ได้ดูด้วยกันนะครับ อ่า นี่แหละครับ อืมเบิ่งบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศครับนะมันน่าภูมิใจเด้นะครับเราเห็นสิ่งที่เราปลูกไว้แล้วมันเจริญเติบโตมันงอกงามขึ้นนะครับ พี่น้องอ่าครับสำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ครับสวัสดีครับ